ความเบื่อก็เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่สุดก็มีความดับไปเป็นธรรมดาไม่ต้องสนใจเบื่อได้ก็ดับได้ความเบื่อก็เกิดดับ เราต้องเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเข้าใจไหมขั้นตอนว่าทำไมอยู่กับกายแล้วมันหลุดได้ยังไงก็เพราะนามรูปดับ พอรูปดับนามใหม่ก็ไม่มีไงเพราะไม่โน้มไปไม่โน้มไปตั้งแต่กายกำลังจะแตกแล้วแต่ยังไม่แตกเนี่ยก็ยังไม่โน้มไปเลยยังดำรงอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเกาะอยู่กับกายได้ตลอด พอเกาะตลอดจนกายแตกจริงๆ วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะวิญญาณเนี่ยมันจะตั้งได้ในอายตนะคือตา หู จมูกลิ้นกาย5ช่องทาง และกายเราที่ประกอบด้วย5อายตนะมันค่อยๆพังค่อยๆพังค่อยๆพัง และดูแล้วอะไรเหมือนหู น่าจะยัง ทำงานได้อยู่ นะ นั่นแหละในขณะที่เรียกว่าชีวิตยังไม่แตกทำลายส่วนอื่นเนี่ยแตกทำลายไปแล้ว แต่ทำไมเวลา หมอเขาบอกตาย จะเป็นสมองตายหัวใจหยุดเต้นลมหายใจไม่มี กายเริ่มแข็งนะตัวเริ่มเย็น นะความดันโลหิตไม่มีละ นะตกศูนย์หมด แต่ฟังแล้วยังฟังได้อินทรีย์ยังผ่องใสเพิ่งไปฟังทีหลังตอนแรกไม่ได้ฟังฟังทีหลังก็ยังได้เพราะชีวิตยังไม่แตกทำลาย ยังไม่สนิทเมื่อไม่สนิทชีวิตยังดำรงอยู่เพราะว่าอุปทานในกายเนี่ย มันเหนียวแน่นนะ เพราะนั้นการจะทิ้งกายเนี่ยไม่ใช่ง่าย การจะบอกว่ากายไม่ใช่ของเราเนี่ยมันยากขนาดไหน เวลาตายก็ยากขนาดนั้นแหละ นะสัตตานังก็ไม่ทิ้งง่ายเหมือนกันว่าอันนี้ก็กายฉันนั่นเนี่ย นะ เพราะนั้น พอได้สดับในคำตถาคต ก็เลยได้ผล จากอานิสงส์การฟังสุตตะของพระองค์ เพราะชีวิตยังไม่แตกทำลาย แต่พอชีวิตแตกทำลายสนิทจริง วิญญาณหาที่ตั้งในรูปไม่ได้ เพราะอุปกรณ์ในรูปพังหมดแล้ว เสียหายหมดแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ควบคุมกายไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่ากายแตก พอกายแตกถึงขนาดนั้นครบหมดเกลี้ยงชีวิตแตก พอชีวิตแตกปุ๊บ อยู่ที่ว่าความพอใจ ในจิตมโนวิญญาณเนี่ยเราวางได้ไหม การโน้มไปดังนั้นถ้าการโน้มไปไม่มีหลุดพ้นณเวลานั้นนั่นคือ เพราะมันคือสภาพเดิมของพวกเราอยู่แล้วไง เราจะรู้จักสภาพเดิมของตัวเราเองเราจะรู้จักตัวเราเอง นะในขณะที่เรา หมดภวตัณหาหมดความอยากในการสร้างภพ นะเราก็จะรู้จักตัวเองว่าเราเป็น ปรมานุตตรสุญญตา นะเป็นความว่างอันเป็นอนูที่ ไม่มีทั้งวิญญาณและไม่มีทั้งนามรูป พระองค์ก็เลยบอกนั่นแหละเอเสวันโตทุกขสะ นั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ และนี่คือที่สุดโลก พระเจ้าถึงบอกที่สุดโลกเธอต้องไปให้ถึงนะ อันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ซึ่งใครๆไม่อาจถึงที่นั้นได้ด้วยการไป การเคลื่อนไปเนี่ยไปไม่ถึง และอย่าไปนึกถึงรูปร่างอะไร บางทีบางคนก็จะ ส่งรูปส่งอะไรมาอย่างเงี้ยนะบอกโอ้นี่คือรูปพระพุทธเจ้า สวยเขาเขียนสวยงามวิจิตรเลย นะ พระเจ้าบอกว่า สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม เราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นรูปร่างอย่างนี้อย่างนี้ถ้ามีรูปร่างแสดงว่ามีมิติมีกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่แสดงว่า มันไม่ใช่สภาวะที่ควรจะถึงควรจะไป หรือควรจะระลึกถึง นะการระลึกถึงอ่ะมันระลึกถึงรูปร่างเหรอ ใช่ไหม รูปร่างอ่ะมันมี ในสังคตะ แต่อสังคตะมันไม่มีรูปร่างคุณต้องจินตนาการถึงความว่างความไม่มีรูปร่างต่างหาก ถ้าคุณจะจินตนาการ ถึงการไม่มีนามรูปไม่มีวิญญาณผู้เจ้าถึง อธิบายถึงสิ่งที่เรารู้เรามีเราเป็นไงว่า ความกว้างความยาวนะความเล็กความใหญ่ความ งามความไม่งามเนี่ย ถ้าคุณบอกโอ้โหเนี่ยสวยนะเนี่ยรูปร่างอย่างเงี้ยดีเนี่ยต้องเป็นรูปร่างผู้เจ้าแน่ๆเลยอย่างเงี้ย นี่มันจินตนาการมันปรุงแต่งแล้วเนี่ย มันรู้ได้ด้วยอะไรรู้ได้ด้วยวิญญาณ นะ ดังนั้นเราจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ได้ยังไงในเมื่อเรายังระลึกแล้วเราจะเกาะ มันก็กลายเป็นจิตของเราเนี่ยฝังอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกต้องไหม ฝังอยู่ในสิ่งที่มีมิติ ยังมีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่เอาแล้วคุณจะหลุดจากมิติเหล่านี้ได้ยังไงอ่ะ หลุดจากนามรูปได้ยังไงนามรูปเนี่ยมันมีกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไง มันมีรสอร่อยมันมีโทษมันมีอัสสาทะมีอาทีนวะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจินตนาการถึงนิพพานว่า จะเป็นรูปพระพุทธเจ้าจะเป็นเมืองเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่นะ พระเจ้าอุปมาเนี่ยต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างภูมิภาคอันน่าลื่นลมโอเคเปรียบเหมือนนิพพานจริงแต่ไม่ใช่ให้เธอไปจินตนาการในรูปแบบแบบนั้นใช่ไหม แต่ให้เข้าใจถึง ความอิสระความ ดับการดับความกระหายของบุคคลที่บุรุษที่เดินทางไกลนะ มีตัวอันความร้อนแผดเผาอย่างเงี้ยใช่ไหม การที่อุปมาเหมือนกุมารกุมารีไม่ใช่ไปนั่งนึกภาพกุมารกุมารีผิดอีกนะ การที่ระลึกถึงกุมารกุมารีเพราะเพื่อให้รู้ว่า เมื่อหลุดพ้นแล้วก็คือสภาพเดิมคนที่ยึดก็สภาพเดิมคนหลุดพ้นก็สภาพเดิมเพราะสภาพเดิมเป็นสภาพที่ไม่ตาย จะเอาอะไรมาเป็นอุปมาอย่างผู้เจ้าตรัสนี่คือเป๊ะเลย ครั้งหนึ่งกุมารกุมารีเคยมีความพอใจในเรือนน้อยๆแต่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ละความพอใจในเรือนน้อยๆได้แล้ว ในสิ่งเดียวกัน มีสองเรื่องคือครั้งหนึ่งเคยพอใจครั้งหนึ่งหมดความพอใจเป็นสิ่งที่มีได้ไง ดังนั้นเวลาคนสงสัยว่าอ้าว แล้วมันเป็นความไม่ตายแล้วมันเข้ามายึดได้ยังไง คือเขาใช้คำถามก็ใช้ผิด เขาไปถามว่าอ้าวในเมื่อนิพพานแล้วมันมายึดอีกได้ยังไงมันไม่ใช่ การใช้คำพูดว่านิพพานเนี่ยนิพพานแปลว่าความดับเย็นดับเย็นจากฉันทะแล้ว ดังนั้นตั้งคำถามคือผิดมาตั้งแต่คำถาม นะ ดังนั้นเวลาถามเกี่ยวกับเรื่องอันนี้ต้องใช้คำว่าธาตุ ต้องใช้คำว่าอสังขตาธาตุ เป็นธาตุที่ไม่ปรากฏมีการเกิดธาตุนี้ ไม่ได้มีวิชามาตั้งแต่แรก ไม่ได้มีวิชามาตั้งแต่แรก อวิชชาเนี่ยเกิดมาในภายหลัง และเป็นความเหมาะสมด้วยที่จะพูดอย่างนี้ว่าอวิชชามีเพราะเหตุปัจจัยและดับไปเพราะเหตุปัจจัย แต่สาวหาเบื้องต้นและเบื้องปลายมันไม่ได้พระเจ้าจึงบอกเบื้องต้น และเบื้องปลายของวิชาย่อมไม่ปรากฏก่อนแต่นี้อวิชชาไม่ได้มีแต่อวิชชานี้มีมาในภายหลัง แต่ด้วยความบางเบาของมันเนี่ยมันค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้หลงมาปุ๊บปั๊บมายึดอสังขตะ มันนานกินเวลาเนิ่นนานมันอาจจะร้อยกัปแตะสักนิดนึงผ่านไปอีกพันกัปค่อยแตะผ่านไปอีก10 กัปไล่มา1 กัปไล่มา ค่อยๆลึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆถอนกลับไม่ได้ ออกไม่ได้ เพราะไม่ได้มีวิชามาตั้งแต่แรก นั่น ก็เลยเป็นเหตุให้หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ นะที่สุดของมัน ดังนั้นถ้าเราจะน้อมนึกคิดก็คือต้องนึกถึงเรื่องสุญญตา ความว่าง ซึ่งความว่างเป็นคำกลางๆที่ใช้ได้ทั้งสังคตะอสังคตะ ว่างจากอกุศลปฐมฌานว่างจากวิตกวิจารทุติยฌาน ว่างจากปิติตติยฌานว่างจาก